อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เออเออพอแล้ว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  ชื่อ
ฟิวครับ
ฟิลฟิลมาจากไหน
ชาวอวดครับ
จะอวดมานอนในเมืองใช่ไหมโอ้มาไกลมากหลายโลใช่ไหม เมื่อกี้เพิ่งลงมาคนหนึ่งแล้วก็ฟิล
ปากแตก
ปากแตก แต่รอบรอบนี้ใส่ฟันยางแล้วใช่ไหมโอเคเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง
รอบนี้ขา
ชื่อแบงค์ครับ
คนนี้ แบงค์รชตะ อ่าหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ ลุยกันเลยสองนาที เฮ้ยมาประกันตรงนี้หน่อยสักคน กริดไปไหนแล้วกริดกริดกรรมการ
ได้ครับ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาเลยไงเอาเลยไงเอาเลยไงเอาเลยโอ้โหโอ้โห
เออแยกแยก
ไหวนะ
นับก่อนนับก่อน
นับสิกรรมการเอ้ย
ให้ให้เขาได้พักแค่นับให้เขาพอพอให้เขาได้มือหายมึน
นับไปเลยนะเราโดนนับไปเลยนะ
แต่ว่าบ้าง
รถถังก็เบาไปดิ
ได้อ่าตีเรามี
ดี โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
ไหวไหมดูดิ
ไหวไหม
ไหวนะ โอเคก็ไหว
เออเออพอแล้วพอแล้ว
ก็ไหว
เออเออพอแล้ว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  พอแล้ว
เบรกเบรก
พอแล้วพอแล้ว
เมาแล้วเมาแล้ว
พอไหวเหรอ
ไหว
โอเคโอเค
ขอให้ครบไปครบอ่ะ
พี่พี่พี่กันไว้ตรงนั้นกันไว้เลยใกล้ๆเลยใกล้ๆไว้เลย
ถ่ายไปดู มันก็ไม่เท่าไหร่
นี่กันที่กันหน่อยแต่ผมนี่
โอ้ อุ้ย โอ้ยพอแล้ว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 
ใจสู้แต่ร่างกายเราสู้ไม่ได้
โอ้ยแม่งใจสู้จริง เป็นไงบ้าง ยังไหวอยู่ไหม
ไหว
โอเคไม่ได้มึนไม่อะไรแล้วตอนนี้โอเค อ่ามีอะไรแตกไหมไม่นะโอเคมีแต่แผลเดิม
แต่เดิม
เป็นไงบ้างฝีมือเขา
กูไม่ออกครับ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอเคไม่เป็นไร เป็นไงบ้าง
เขา ถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่าแต่ว่าผม เจ็บเจ็บเข่าเอ้ยเจ็บเจ็บขาครับขาเขาแข็ง
ขาเขาแข็ง
แต่ตอนบล็อกขาเขาแข็ง
อืมอืม
ถือว่าเขาเขามีร่างกายที่พร้อมครับ แข็งมาก
แข็งกระดูกเขาแข็ง
ครับ
โอเคปรบมือเพื่อนหน่อยปรบมือเพื่อนหน่อย เป็นบุญตาเป็นบุญตา เป็นบุญตาคู่นี้ เยี่ยมเยี่ยม